อาชีพแห่งโลกอนาคตที่เหมาะกับคนอยากย้าย work from anywhere ก็ work from anywhere เนี่ยมันก็แปลว่าทำงานจากที่ไหนก็ได้ใช่ไหมเป็นอาชีพที่ยังไม่ได้อยากจะให้คำจำกัดความว่าเป็นชื่ออะไร แต่ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่า digital nomad ซึ่งความคิดของเราก็มันก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียว ตั้งแต่สมัยก่อนความคิดก็คือคนที่ทำงานก็จะต้องทำงานออฟฟิศหรือไม่ก็มีนายจ้าง หรือไม่ก็อยู่กันเป็นหลักเป็นแหล่งใช่ไหมแต่ที่เราตั้งหัวข้อซึ่งเราตั้งของเราเองว่าเป็นอาชีพแห่งโลกอนาคตก็เพราะว่า ตอนนี้คือเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ก็คือความเป็นอิสระ แล้วก็เราสามารถที่จะโยกย้ายไปที่ประเทศอื่นๆกันได้ง่ายขึ้น เพราะบางทีก็ไม่พอใจประเทศของตัวเอง ทั้งที่บางทีเราอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถ หรือว่าไม่ได้มีความสามารถหรอก แต่ว่าทำไมเราจึงต้องจำกัดตัวเอง เราก็สังเกตว่าหลายๆคนนะ ต่อให้ทำงานไปดีแค่ไหน หรือมีเงินเยอะแค่ไหน พอมาดูประวัติการเที่ยวแล้ว บางคนแทบไม่เคยไปไหนเลย ก็อยู่แต่ในประเทศซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าผิด หรือบางคนก็อาจจะไปประเทศแถบๆในเอเชียนี่แหละ ไปกลับกันเป็นว่าเล่นเลย แต่ไม่เคยไปไกลกว่านั้น ก็ไม่ได้บอกว่าผิดหรืออะไร แต่ทีนี้คืออยากจะให้แนวคิดเป็นสองแนวก่อนก็คือ แนวแรกคือถ้าเรายังนิสัยเหมือนคนหาเช้ากินค่ำทั่วไป หรือคนทำงานประจำก็คือทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินเพื่อที่จะมาดำเนินชีวิตอิสระต่อไปเรื่อยๆ อันนั้นก็คือเป็นอีกแนวหนึ่งก็ไม่ได้บอกว่าผิด ซึ่งก็จะเป็นการตรงกันกับเนื้อหาตรงนี้ แต่อีกแนวหนึ่งก็คือเป็นแนวที่เน้นการให้ประโยชน์กับผู้อื่นก่อน แล้วก็สิ่งที่ได้ตอบกลับมาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ได้ไม่รู้จบนะ มันเป็นความเชื่อของออฟซึ่งออฟเองก็ทำแบบนั้นครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบทความนี้เดี๋ยวจะลงไว้ใต้วิดีโอ ก็คือเป็นเรื่องราวของคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนไทย แต่ว่าตอนนี้ก็ไปได้ไปใช้ชีวิตอย่างอิสระ work from anywhere ที่ต่างประเทศ คือเราจะพยายามไม่ได้เรียกว่า digital nomad เพราะว่าบางทีคำจำกัดความของออฟเนี่ยมันก็ไม่ตรงกับ digital nomad ซะทีเดียว ซึ่ง digital nomad มีตั้งนานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมีฝรั่งเขาทำกันเยอะ หลายๆคนที่เขาอยากมาไทยนักหนาเนี่ยก็เพราะว่าเขาก็เป็น digital nomad นั่นแหละ เพราะว่าไทยค่าครองชีพมันถูกใช่ไหม เขาก็อยากจะมา work from anywhere ที่ประเทศไทยแทน คือ work นี่ไม่ได้ไปหางานในประเทศไทยนะ สมัยนี้เขาสามารถรับงานกันได้ทั่วโลกก็คือทำผ่านโน้ตบุ๊กนั่นแหละ เขาจึงสามารถมาทำงานจากที่ไหนก็ได้ บุคคลในบทความนี้ก็คือเป็นคนที่ใฝ่ฝันอยากเรียนภาษา ก็เลยมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ม สี่ แล้วก็เริ่มมีงานอะไรต่างๆมากมาย เมื่อเรียนจบก็คือทำงานสถาบันสอนภาษา แล้วได้เงินเดือนถึงหกหลักเลย ก็คือหลักแสนเลย แล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งตลอดด้วย ก็มันก็ดูเหมือนกับว่าเป็นงานที่ทั้งก้าวหน้าและมั่นคง เป็นแบบในฝันของพนักงานออฟฟิศหลายๆคน แต่สุดท้ายเธอคนนี้ก็ลาออกด้วยเหตุผลบางอย่าง คือมันได้หมดทุกอย่างเลยนะ ขาดอย่างเดียวคือไม่มีความอิสระนั่นเอง อันนี้ออฟพูดเอง แล้วก็เป็นคนที่เขียนคอลัมน์ต่างๆเป็นประจำด้วย ฉะนั้นก็จะมีนามปากกาอะไร ซึ่งคนที่ติดตามคนนี้ก็คือคงมีคำถามผุดขึ้นมาเลยว่าจะต้องมีเงินมากขนาดไหน ไม่ต้องทำงานหรือทำไมถึงไปเที่ยวได้นานขนาดนั้น คำตอบที่แท้จริงก็คือเธอทำงานตลอดเวลา และมีอาชีพเป็น digital nomad มา แปด ปีแล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นว่าใครที่อยู่ต่างประเทศได้นานๆเนี่ย แล้วก็ย้ายที่อยู่เรื่อย คืออยู่นานอย่างเดียวไม่พอนะ ย้ายที่อยู่เรื่อยๆเนี่ย แสดงว่าเป็นแบบนี้แหละ ก็คือทำงานไปด้วย แล้วก็เดินทางไปด้วย เธอรับงานสารพัดอย่างทางอินเทอร์เน็ต สิ่งที่เธอและอีกหลายคนทั่วโลกต้องการ อาจไม่ใช่เป้าหมายระยะยาว เช่นการสร้างครอบครัวสร้างบ้านหรือซื้อรถ แต่สิ่งที่ต้องการคือแล็ปท็อป คือโน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องหนึ่ง อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เมืองน่าอยู่ ค่าครองชีพไม่แพง อ่า ประเทศไทยเลยได้ส้มหล่นตรงนี้ไปด้วย ถามว่าน่าอยู่ไหม ก็ไม่เชิง แต่ค่าครองชีพไม่แพง แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ โอเค ก็คือค่าครองชีพไม่แพง มีแล็ปท็อป มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และทำงานที่ไหนก็ได้บนโลก เพื่อสร้างเป้าหมาย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวละมั้ง ก็คือเป้าหมายระยะสั้น เช่นการขี่รถซ้อนมอไซค์ไปที่ทวีปอเมริกา ฟังดูเหมือนแสนง่ายและน่าอิจฉา แต่เส้นทางนี้มีการแข่งขันสูงใช่หยอก และเดิมพันด้วยความไม่มั่นคงทางการทำงาน เต็มไปด้วยความกังวลว่าเดือนหน้าฉันจะมีงานอยู่ไหม ก็ที่อ๊อฟบอกอะครับ ตอนแรกอะจำได้ไหมว่ามันมีทางแยกอยู่สองทาง คือไม่ได้บอกว่าอันนี้ผิดนะ มันเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำอยู่แล้ว ก็คือทำงานเพื่อที่จะมีรายได้เพื่อต่อความฝันไปเรื่อยๆ อันนั้นก็เรื่องนึง ก็จะต้องมานั่งกังวลแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเน้นในเรื่องของการให้ประโยชน์กับผู้อื่น ซึ่งเราคงไม่ขยายความว่าคืออะไร เพราะมันจะต้องคุยกันเยอะมาก สุดท้ายผลที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้รับกลับคืนมาแบบไม่รู้จบ ก็เชิงว่าเหมือนกับที่อ๊อฟมาพูดวิดีโอเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่อ๊อฟทำโดยตรงใช่ไหม แล้วมาพูดทำไม ก็คือเป็นความอยากพูดส่วนตัว แล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้อื่นด้วย อ่า ก็คืออาชีพอิสระแบบเนี้ย ทำให้บางทีก็มีความรู้สึกไม่มั่นคง แต่ว่ามีความอิสระนะ ทำให้คนรอบตัว ชักจะอยากให้เธอกลับมาใช้ชีวิตแบบพนักงานประจำหรือข้าราชการสักที เพราะมันไม่มั่นคงเนี่ย ก็เนี่ยจะมีเสียงรอบข้างนั่นแหละ ที่จะชอบบอกว่า เออ กลับมาใช้ชีวิตมั่นคงแบบเราไหมอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันในความเชื่อของคือคนเราเกิดมาชีวิตนึงเนี่ย ก็ควรจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่พอทำแล้วสุดท้ายจะท้อแท้กลับไปเหมือนเดิมก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังใจแข็งอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราก็ครับเขาเป็นห่วงก็ไม่เป็นไร แต่เราก็ทำของเราต่อไป ก็คืออันนี้ก็เป็นบทความสัมภาษณ์เกี่ยวกับของคนคนนี้ ทำไมเธอจึงลาออกจากงานที่สุดแสนจะมั่นคงมาเป็น digital nomad ซึ่งไม่มีหลักแหล่งและรายได้ที่แน่นอน ไม่ใช่ปัจจัยเรื่องเงิน แต่เป็นปัจจัยเรื่องอะไร ซึ่งออบเชื่อว่าเทรนด์อาชีพแบบนี้แหละจะเป็นเทรนด์ในอนาคต เพราะว่าคนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ได้อยากไง ไม่ได้อยากมาอยู่ในกรอบหรืออยู่กับที่หรืออะไรแบบเนี้ย เพราะเขารู้ว่าเขามีทางเลือกเพิ่มเติมอีกมากมาย อะไรคือ digital nomad แล้วเราจะเป็นหนึ่งในอาชีพนี้ได้ยังไง digital nomad แตกต่างจากฟรีแลนซ์ยังไง คือส่วนตัวนะครับ คิดว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นคำนิยามที่คนเขาพยายามเอามาครอบเรา ซึ่งจริงๆแล้วอาชีพที่เราทำเนี่ยมันไม่มีคำจำกัดความอะไรง่ายๆแบบฟรีแลนซ์ แต่ digital nomad ก็คือเพิ่มเติมเข้าไปอีกก็คือมีการสามารถย้ายไปทำงานที่ไหนก็ได้ตามที่ต้องการ แต่คนนี้เขาบอกว่าส่วนตัวเราว่ามันคือฟรีแลนซ์นะ แต่เป็นวิถีชีวิตที่คนพยายามจะหานิยามมาครอบเฉยๆ อ่า นั่นไง พูดเหมือนกันเลยเมื่อกี้ไม่ได้อ่านก่อนนะเนี่ย อาจซับซ้อนขึ้นตรงที่บางคนไม่ได้รับจ้างทำงาน แต่เป็นเจ้าของกิจการที่บริหารทุกอย่างออนไลน์ อ่า ไม่จำเป็นต้องแบบรับงานไปเรื่อยๆก็ได้เนี่ย เป็นเจ้าของกิจการที่บริหารทุกอย่างออนไลน์ พนักงานก็จ้างผ่านทางอินเทอร์เน็ต เวลาที่จะย้ายไปไหนหรือตัดสินใจพักอยู่ที่เมืองไหนเราเลือกจากอะไร ปัจจัยคือมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไหม และมีที่นั่งให้เรานั่งทำงานในบ้านไหม เพราะบางทีเราไม่รู้เลยว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งจะมีอีเมลเข้ามาหรือเปล่า จึงจำเป็นต้องสื่อสารได้ตลอดเวลา อยากจะลองใช้ชีวิตแบบ digital nomad ต้องทำยังไง เอ่อ อันนี้คงไม่ได้พูดถึงชื่อนะ ก็คือ digital nomad ก็คือส่วนใหญ่เขาจะรับงานใช่ไหม รับงานจากแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งจะมีหลากหลายมาก แต่ว่าแค่ว่ามันเป็นแนวทางหนึ่งเท่านั้น แต่แนวทางของเราที่เราแนะนำ ซึ่งเราไม่พูดละเอียดเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะทำยังไงมันไม่มีสูตรสำเร็จก็คือให้ประโยชน์กับผู้อื่น และเวลาได้ก็จะได้แบบระยะยาว งานนี้มีทั้งแบบฟรีแลนซ์และระยะยาว ทางเว็บจะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ คุณสมบัติอะไรสารพัดของเขาเนี่ยแหละ จะมีการทดสอบอะไรบางอย่าง อย่างสายงานของที่คนนี้ทำก็คือการแปล ทุกคนในสายงานจะได้ทดสอบแบบเดียวกัน เพื่อมีคะแนนกลางติดโปรไฟล์ ก็คือพอมีคนจ้างก็รับงานใช่ไหม เสร็จแล้วก็เขาก็มีให้คะแนนหรืออะไรเงี้ย คืออย่างที่บอกนะพูดถึงแต่ไม่ได้บอกว่าจะแนะนำให้ทำอะไรแบบนั้น เลือกแล้วได้ทำงานนั้นเลยหรือเขามีวิธีคัดกรอง สมมุติไปเจองานแปลอันนึง แปลหนังสือนิทาน เราต้องเข้าไปประมูลงานด้วยการเขียนจดหมายบอกชื่อนามสกุลประวัติการทำงานขอดูหนังสือที่เขาจะแปล เสร็จแล้วก็ส่งราคาที่เราต้องการระบุวันที่คาดว่างานจะเสร็จ เขาอาจจะให้เราลองแปลหนึ่งประโยค ถ้าเขาพอใจก็เลือกเรา เสร็จแล้วก็โอนเงินที่เราต้องการมาที่เว็บไซต์ เราจะได้เงินต่อเมื่อนายจ้างบอกว่างานดี <laughs> ก็คือเว็บไซต์จะเก็บเงินไว้ก่อน แล้วเราส่งงานปุ๊บ ถ้านายจ้างบอกว่างานดี การันตีให้กับคนจ้างงานว่าลูกจ้างจะไม่สามารถทำงานโง่ๆมาส่งเธอ แต่เว็บไซต์จะหักเปอร์เซ็นต์จากเราและนายจ้างด้วย แล้วถ้านายจ้างไม่พอใจงานเราล่ะจะได้รับเงินไหม ก็ไม่ได้ เฮ้ย แต่ส่งงานไปแล้วนะ แต่เราไม่เคยเจอเพราะเราเลือกงานพอสมควร คือต้องคัดกรองด้วย เราคิดว่ามันไม่ควรต้องเป็นปัญหาทีหลัง อันนี้ไม่ได้อ่านหมดนะครับ เอาแค่บางส่วน อยากทราบเงินเดือนต่ำสุดสูงสุด อย่าเรียกว่าเงินเดือนเลย มันไม่ไม่เงินเดือนคือสำหรับคนทำงานประจำ ต่ำสุดคือไม่มีเลย เพราะเราไม่เข้าไปหาเองด้วย สูงสุดคือหกหลัก อ่า ที่บอกว่าได้หกหลักนี่คือระดับสูงสุดแล้ว เออ เวลาได้เงินเยอะเลย ดีใจได้ไม่นาน ไม่เหมือนงานประจำที่สิ้นเดือนก็เงินเข้า งานนี้เราต้องคิดตลอดว่าเดือนหน้าไม่มีเงินจะทำยังไง คืออย่างที่บอกครับ แนวที่สองของเราก็คือให้ประโยชน์กับผู้อื่น ซึ่งมันต้องใช้เวลาสร้างอยู่นาน แต่ว่าถ้าได้ก็คือได้ต่อเนื่อง ได้เยอะหรือเปล่าอีกเรื่องนึง อันนี้เขาอาจจะได้เยอะ แต่เวลาไม่ได้ก็คือไม่ได้ <laughs> นะครับ ก็ไม่ได้บอกอันไหนดีกว่ากัน ก็ของคนนี้เขาเป็นงานแปลหรืองานด้านภาษาใช่ไหม ก็จะมีงานประเภทไหนอีกบ้างล่ะ อย่างเช่นงานสอนหนังสือ งานเลี้ยงลูกอยู่บ้าน งานอัดเสียง คือเหมือนกับคนสมัยเนี้ยเขาก็จะเขาเรียกต้องเอาสมองไปทำงานของเขาไง ฉะนั้นอะไรที่มันแบบมันเหลือบากกว่าแรงที่บางทีมันดูเหมือนน่าจะเป็นงานง่ายๆนะ แต่เขาไม่มีเวลาจะทำเนี่ย เขาก็เหมือนมาจ้างแบบนี้แหละ คือก็โพสต์ไปว่าอยากได้คนมาทำช่วยทำงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย งานสอนหนังสือ งานเลี้ยงลูกอยู่บ้าน งานอัดเสียง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะคลิกเจอตรงไหน แต่ส่วนใหญ่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ สำหรับเราเราทำงานจับฉ่ายมาก เวลามีใครถามว่าจะทำอะไร ก็จะตอบว่าแค่ว่าแปลซับ <laughs> ก็ทำงานเยอะนี่ ถ้าเกิดว่าไปบรรยายหมดก็คงทั้งหน้าแล้วมั้ง แล้วงานอื่นๆที่คุณเคยทำล่ะ เอ่อ มีเยอะเลย มีทั้งแค่ออนไลน์หรือต้องไปตามสถานที่ต่างๆ ตอนเราอยู่เชียงใหม่ เคยพาชาวต่างชาติไปจดทะเบียนสมรส เคยเป็นเลขาล่องลอยให้ชาวต่างชาติ ตั้งแต่ต้นจนจบก็ไม่เคยเจอหน้ากัน เขาอาจจะอยากได้คนหาที่พักที่เที่ยว หรืออยากให้มีคนมาช่วยบอกว่าร้านถ่ายเอกสารที่เชียงใหม่มีที่ไหนบ้าง แม้กระทั่งแปลจดหมายขอแต่งงานให้คนไทยก็มี ทั้งที่ตอนนั้นตัวเราอยู่กัวเตมาลา คือมันจะมีอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยเลยอ่ะ ก็คือเราก็เหมือนกับได้พัฒนาตัวเองไปด้วยในตัว บางทีก็จะให้เงินเรามาซื้อของจากเว็บเขาทุกเดือน เราต้องส่งรหัสสินค้าไปให้เขา ล่าสุดมีฝรั่งคนนึงอยากได้ไกด์นำเที่ยวสองสัปดาห์ แต่ไกด์คนนั้นจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเขา โดยเขาจะรับผิดชอบรายจ่ายทุกอย่างเองก็เข้าทางเราเลย คุณบอกว่าเป็นเว็บไซต์ที่คนใช้ทั่วโลกแสดงว่าการแข่งขันสูงใช่ไหม หมายถึงเว็บไซต์ที่รับงานมาเนี่ย สูงนะ งานมันมีขึ้นมาทุกนาที เราประมูลไป ยี่สิบ งาน อาจจะได้แค่ สี่ถึงห้า งาน เอาเป็นว่ามาดูข้อดีข้อเสียของการเป็น digital nomad แต่ออฟย้ำนะครับว่าเราไม่อยากจะใช้นิยามว่า digital nomad ซะทีเดียว เพราะว่างานแห่งอนาคตที่เราพูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าจะเกินกว่านั้น อันนี้ก็คือเป็นการทำงานที่เพื่อแลกกับความอิสระ ก็เลยจะต้อง มีความที่ไม่มั่นคงทางด้านของรายได้ ข้อดีก่อนคือ เอ้ย เอาข้อเสียก่อนดีกว่า ข้อเสียคือหาความมั่นคงไม่ได้ แต่เรามีคำถามว่าความมั่นคงคืออะไร แม้กระทั่งทำงานประจำก็ไม่มีความมั่นคงในสภาวะแบบนี้ ถ้ามองในความเป็นจริงไม่ว่าอะไรก็ไม่มั่นคงขึ้นอยู่กับการวางแผนจริงๆ อย่าลืมนะทำงานประจำดูเหมือนจะมั่นคง แต่ใครจะรู้โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าบริษัทที่ทำเนี่ยอยู่ดีๆเขาเกิดเจ๊งขึ้นมา เพราะว่าตามกระแสโลกไม่ทัน หรือถึงจะตามทันแต่เขาอาจจะต้องการคนทำงานที่มีทักษะสูงที่ปรับตัวตามโลกได้ แต่เราก็แก่แล้ว เอ่อ แถมยังเช้าชามเย็นชามมานาน ปรับตัวไม่ทัน เขาอาจจะเลย์ออฟเราออกตอนที่อายุแค่สี่สิบกว่า แล้วตอนนั้นคือจะยังหางานใหม่ได้อยู่ไหม อ่า ข้อเสียอีกข้อหนึ่งคือเวลาพักและเวลาทำงานไม่เป็นสัดส่วน อ้อ คืออ๊อฟจะบอกว่าต่อให้เรานี่จะไม่ได้คิดจะทำแบบนี้ แต่ว่าอนาคตเนี่ยมันจะบีบให้เราต้องทำ ต้องปรับตัวกับความไม่แน่นอนอยู่แล้ว ในระยะเวลาอีกไม่นานต้องมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือการทำงานไม่แน่นอน ถ้าทำงานประจำเลิกงานห้าโมงก็เลิกเลย ลาไปเที่ยวก็ปิดโทรศัพท์ได้ แต่งานแบบนี้เวลาเราพักเราจะคิดตลอดว่าเอาสองชั่วโมงนี้ไปแปลงานก็ได้ เงินนะเนี่ย คือ <laughs> จะติดกับเรื่องต้องทำงานตลอดเวลา พยายามคิดว่าอย่าเห็นเงินสำคัญ แต่ในความเป็นจริงถ้าไม่เอาเงินในอนาคต ถ้าไม่มีงานจะทำยังไง คือคำตอบส่วนตัวของเราคือตอนที่เราได้เยอะก็ต้องบริหารการเงิน ถ้าเกิดว่าได้เยอะก็ใช้เยอะก็เท่ากับว่าชีวิตก็คือจบกันไปเป็นรอบๆอ่ะ มีเงินเยอะก็ใช้หมดเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งหาเงินกันใหม่ไปเรื่อยๆ ส่วนข้อดีบ้าง ข้อดีหนึ่งคือไม่ผูกติดเลย ไปไหนก็ได้ พอเชียงใหม่มีหมอกควันเราก็หนีลงกระบี่เลย โดยไม่ต้องคิดมาก ตอนไปวิ่งมาราธอนสุโขทัยตัดสินใจตั้งใจอยู่แค่สองวัน พอตื่นเช้ามามีงานทำเรารู้สึกชอบที่นั่นเลยอยู่ต่อไปเป็นเดือน สองคือทำงานตรงนี้ทำให้เราต้องวางแผนอย่างดีทั้งเงินและเวลา เชื่อว่าทุกคนต้องมีแผนระยะยาว แต่สำหรับเราทำงานที่ไม่แน่นอน ก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงบ้าง คือทำให้เป็นคนที่มีการวางแผน แล้วเทรนด์อนาคตของ digital nomad เปลี่ยนยังไงบ้าง มีคนมากขึ้น เนื้อหาของงานกว้างขึ้นเรื่อยๆ ทุกอาชีพแทบจะทำผ่านอินเทอร์เน็ตได้ ฉะนั้นทำงานประจำอยู่วันนี้ก็ต้องคิดนะครับ ว่าคือบางทีบริษัทเนี่ยเขาถ้าเขารู้ว่าเขาไปจ้างคนนอกแล้วถูกกว่าเนี่ย เขาอาจจะจ้างคนนอกแทนที่จะจ้างพนักงานเป็นรายเดือนก็ได้ มันประสานงานกันได้แทบจะทุกรูปแบบ แม้กระทั่งการผ่าตัดยังมีการเปิดกล้องปรึกษากันเลย สงสัยเป็นที่ปรึกษาหมอไง ก็เปิดกล้องกันไปแล้วที่ปรึกษาก็ดูไป ไม่ต้องมานั่งผ่าตัดเหมือนหมออะไรอย่างเงี้ย หรือเดี๋ยวนี้มีจิตแพทย์ออนไลน์กันแล้ว ครับ จริงๆแล้วก็มีอีกเยอะเลยสำหรับบทความนี้นะครับ เพื่อนๆลองมาดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็คือตอนนี้เวลาหมดซะแล้วนะครับ <laughs> เวลาไม่ได้หมด แต่ว่า ยาวเกินไปคนพูดจะต้องไปทำงานอื่นแล้ว แล้วก็แตะต่อเยอะด้วยนะครับ ครับ ทีนี้ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆที่ฟังวิดีโอนี้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอของเรานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ